ที่บ้านพักนายอำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี นางภัทรชนันท์ ผ่องผาด นายอำเภอศรีราชาคนใหม่ กราบสักการะและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เพื่อความเป็นสิริมงคล เนื่องในโอกาสเข้ารับตำแหน่งนายอำเภอศรีราชาคนใหม่ โดยเริ่มไหว้ศาลพระภูมิบ้านพักนายอำเภอศรีราชา ไหว้เจ้าพระยาสุรศักดิ์มนตรี ผู้ก่อตั้งเมืองศรีราชา จากนั้นขึ้นเวทีพูดคุยกับผู้ที่เดินทางมาส่ง และมาต้อนรับ ซึ่งมีผู้นำท้องถิ่น ข้าราชการ และหน่วยงานภาคเอกชน ท่ามกลางบรรยากาศอบอุ่นและเป็นกันเอง ซึ่งนางภัทรชนันท์ ผ่องผาด อดีตนายอำเภอเนินสง่าจังหวัดชัยภูมิ ได้รับคำสั่งย้ายมาดำรงตำแหน่งนายอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี โดยมีผลตั้งแต่วันที่ สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เป็นต้นไป ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา นางภัทรชนันท์ ผ่องผาด เป็นข้าราชการที่มีผลงานโดดเด่น เป็นที่ยอมรับของประชาชนและหน่วยงานในพื้นที่อำเภอเนินสง่า ด้วยการทำงานอย่างมุ่งมั่น ใกล้ชิดประชาชน และขับเคลื่อนนโยบายภาครัฐอย่างมีประสิทธิภาพ จึงได้รับความไว้วางใจให้มาปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่อำเภอศรีราชา ซึ่งเป็นอำเภอสำคัญทางเศรษฐกิจของจังหวัดชลบุรี ซึ่งประชาชนในพื้นที่ต่างแสดงความยินดีและคาดหวังว่าการเข้ารับตำแหน่งของนายอำเภอหญิงคนใหม่ จะช่วยเสริมสร้างการพัฒนาพื้นที่ การบริหารงานภาครัฐ และการดูแลความเป็นอยู่ของประชาชนให้ก้าวหน้าและเข้มแข็งยิ่งขึ้นต่อไป